เอาละเราก็อยู่ในสปังกี้เหมือนเดิม แต่ทุกคนไม่ได้เห็นในวงกลมสีขาวผมไม่ได้ก๊อปหรอก ไอ้นี่นะสปังกี้ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน สปังกี้อย่างเดียวนะเฮ้ยมันชื่ออะไรวะ โหตายหาเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย อ้าว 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 อ้าวเมื่อกี้เสียงค้างเอานี่มาละ เสียงเบาวะเนี่ย มาดูเรดดี้ต่อ เพลงมันเบาอย่างวะ เออโอ้โหตายแล้วห้อยไปนี่แหละ แล้วนี่อะไร ตาโอ้โหแม่งเลย อะไรวะเนี่ยโอ้เลยเนี่ย เฮ้ย <coughs> เพลงเบาจัง คนทำท่านี้แปลกๆ โอ้โห โอ้โหแหวก โอ้ยแหวกไปสวรรค์ก่อนเราแหละ นี่ของปลอมมะเนี่ย รู้สึกเหมือนของปลอมโอ้ยตายแล้ว โหเพลงมันดูเศร้าแปลกๆนะ ไอ้นี่ ว่าแล้วอันนี้ของปลอมแล้วอันนี้ของปลอมแล้ว ไม่น่าใช่แล้วอันนี้ของปลอมของปลอมแท้เลย ให้สปังกี้มาฮัตเปม อัปเดต อัปเดตบ้าอะไรนะมันอัปเดตมึงโง่นะไงโอ้ย เขาหลังไม่ถ่ายแล้วเกมบ้าอะไรวะเนี่ย โหย จะเป็นอะไรเนี่ยโหยอ่ะนะแม่ม โอ้ยนี่ไอ้ก็อีกคน อ้าว ไอ้นี่ก็อีกคน โอ้โหเป็นบ้า โอ้ย ไม่เหมือนในคลิปนั้นเลย อ้าว เสียงบ้าอะไรวะ โอ้โหแม่ง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เอาไปดิโอ้ยกว่าแล้ว ทำโมยเอ้ยไอ้นี่ บ้า โอ้โหตาย อันนี้ก็ปกตินะไอตัวเนี้ย แล้วเนี่ย จะให้กูไหมแน่ หยุดได้แล้ว โหว่าแล้วอีนี่ <laughs> อ้าวโห มึงมาเป็นสายลุงเมียวะเนี่ย อุ้ยว่าแหละ โอ้ยพูดอะไรของแกเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย ก็นี่เหมือนสปังกี้บ้าแล้ววะเนี่ย โหตาย อ้าวอีนี่อีกแล้วโอ้ยเจอทุก mod เลยมิสเตอร์ซันเนี่ย โอ้ มิสเตอร์ซันเนี่ยไม่ลงทุก mod เลย เราเริ่มมันใส่แล้ว ไปหา mod อื่นๆดีกว่า mod นี่มันบ้าเกิน เฮ้ย mod นี้ทำอะไรของมันนี่ นี่มันเวฟบ้าวะ เออ นี่มันแย่ที่สุดของเราละ มันจะมีเกมอะไรบ้างให้ดูวะเนี่ย ฮะ เนี่ย มีเฮดเจนรีมาสเตอร์ เออ <coughs> อันนี้น่าจะอัปเดตมานานแล้ว เปล่านี่ มันยังไม่อัปเดตเลย แต่จบเพียงแค่นี้ละ รออีกคลิปหน้า ก็จะลงวันนี้ด้วยเหมือนกันนะ ไปลงตอนไหนไม่รู้ อ่ะ ช่างเถอะ อ่ะ จบแล้ว ถ่าย 18 โมงพอดีเลย <laughs>